สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเตยแอบลูกนะคะ มาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ตอนนี้เด็กๆหลับ ถ้าเกิด ถ่ายในบ้านนะคะ เด็กก็จะแบบมาร่วมด้วย เด็กก็จะตื่นนะคะ ตอนนี้ก็แอบมาถ่ายในรถนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย จอดอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่านะคะ บางคนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเตยอ่ะขายประกันรถขายประกันบริษัทอะไรบ้างนะคะ ของเตยนะคะทำของบริษัทศรีกรุงนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 36 บริษัทให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท วิริยะ ธนชาติไทยเทเวศไทย CLMG เมืองไทยกรุงเทพ ไทยประกันไทยเศรษฐกิจคือมีหมดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกกัน ซึ่งเอกสารในการเช็คเบี้ยประกันนะคะ ก็จะมี 1 นะคะ หน้าเล่มทะเบียนรถ 2 หน้ากรมธรรม์เดิม หรือว่าถ้าไม่มีก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็เช็คได้นะคะ ซึ่งเตยก็จะเทียบเบี้ยให้กับเพื่อนๆ จนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะคะ ถ้าเกิดยังไม่พอใจนะคะ ไม่เป็นไรสามารถซื้อที่เดิมได้นะคะ แค่ลองเปิดใจมาเช็คเบี้ยกับเตยก่อนนะคะแล้วเตยนะคะก็จะมีส่วนลดให้กับทุกคนเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำบัตรส่วนลด บัตรส่วนลดคืออะไร ตรงนี้นะคะก็คือบัตรสมาชิก ของบริษัทศรีกรุงเพื่อนๆมีค่าสมัครนะคะ 200 บาทครั้งเดียวตลอดชีพเลยนะคะ สามารถ 200 บาทเนี้ยได้อะไรบ้าง 1 ก็คือเพื่อนๆจะได้ซื้อประกันรถยนต์ในราคาส่วนลดเต็มจำนวนเลยของค่าคอมทุกบริษัทนะคะ แล้วก็ซื้อให้กับบุคคลที่นามสกุลเดียวกันกับเรา โดยที่ไม่ต้องสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยค่ะ ได้เลยเต็มจำนวนเลยนะคะ สมมุติคิดง่ายๆนะคะ สมมุติบริษัทวิริยะนะคะ มีค่าคอม 10% เราซื้อเบี้ย ชั้น 1 ซ่อมห้างนะคะ สมมุติว่าเบี้ย 20,000 บาท เราก็ได้ส่วนลดแล้ว 2,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อทั่วๆไปแบบตัวแทนนายหน้าทั่วๆไปเขาก็ต้องกินค่าคอมอยู่แล้วถูกไหมคะ เราก็ต้องจ่าย 20,000 เต็ม แต่ในส่วนที่ 2,000 ส่วนต่างเนี่ยเราไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อขนมให้ลูกยังดีกว่านะคะ ลองดูนะคะ ลองมาเช็คเบี้ยกับเตยดู ไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ 200 บาทจากการสมัครเนี่ยค่ะ ยังแถมประกันอุบัติเหตุทุน 100,000 บาทนะคะ 1 ปี แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ไปแนะนำต่อ สมมติว่าเราซื้อเตยซื้อแล้วก็เตยไปแนะนำเพื่อนซื้อต่อนะคะ เราก็ยังได้ค่าแนะนำอีก 1% 20,000 นั้นนะคะ เราก็จะได้ 200 บาท ดีกว่าใช่ไหมคะลองดูนะคะ ลองมาเช็คเบี้ยกับเตยดูนะคะ ไม่เสียหายค่ะ ถ้าเกิดแพงกว่าที่เดิมไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ถูกใจก็ซื้อที่เดิมได้นะคะ แต่ถ้าเกิดถูกกว่าก็สามารถเปลี่ยนมาซื้อที่เตยได้นะคะ รับรองการบริการนะคะ บริการจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจจะเทียบเบี้ยเช็คเบี้ยให้กับเพื่อนๆจนกว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะจะถูกใจนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดไม่อยากจ่ายเงินก้อนนะคะ เรามีให้ผ่อนนะคะ 0% นาน 0%นะคะ นาน 3-6 เดือนนะคะ คุ้มไหมคะเพื่อนๆ ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ไม่มีใครอยากจ่ายเงินก้อนกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะที่นี่นะคะ ซื้อจริงเคลมจริงนะคะ รับรองนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ ก็จะมาแอบอัดคลิปแบบนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะ ตอนนี้เด็กๆน่าจะตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเตยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย มีอะไรสงสัยก็ถามเตยได้ตลอดนะคะ